มาวันนี้สมศรีจะมาต้มยำ ต้มยำป่า วันนี้สมศรีก็ยุ่งเหมือนเดิมนะคะ อยู่กันสองคนวันเนี้ย เพราะลูกพี่เอ็มคนป่วย หัวหมุนเลยวันเนี้ย ทั้งกาแฟทั้งอาหารสารพัด สมศรีก็ล้างเห็ดก่อน อันดับแรก ล้างเห็ดไปก่อน เพราะว่ามันยากหลายอย่างเนาะ ตะกี้สมศรีไปต้มน้ำแล้วก็ใส่ใบมะกรูดอะไรอย่างไว้แล้วอะ ตอนนี้สมศรีก็จะมาล้างเห็ดไว้ก่อน ล้างเห็ดแล้วสมศรีก็จะไปหั่นมะเขือเทศ อันนี้ก็หั่นมะเขือเทศ แล้วก็หั่นหอมแดงไว้ก่อน ตอนนี้สมศรีก็ต้มใบมะกรูดไว้ มีจะไขมีขา <laughs> ของหมดไม่ได้ซื้อ นี่หอหั่นหอมแดงไว้ละ สมศรีต้มน้ำไว้เรียบร้อยแล้ว นี่เสร็จแล้วหอมแดงกับมะเขือเทศ ต้มยำป่านะคะวันเนี้ย อยู่กันสองคนหัวหมุนหมด อย่าตราหน้านะ มันได้ใส่ถุงมือ พอมือล้างแล้วอ่ะ อันนี้สมศรีตักใบมะกรูดออก สมศรีใส่ใบมะกรูดมีจะไข่ จะไข่หมดมันได้สั่ง เอาตีจำเป็นก็แล้วกัน สมศรีก็เอามะเขือเทศกับหอมแดงไปใส่ ต้มไปก่อน ต้มไว้เป็นชั่วโมงละกว่าหอมแดงกับมะเขือเทศจะเละ อันนี้สมศรีก็ใส่น้ำสต๊อกนะคะ สมศรีต้องตักใบมะกรูดออก เพราะว่าฝรั่งเขาไม่กินเนาะ เขาต้มเอากินมันได้ มันอย่างคนไทยเนาะ ถ้าเป็นคนไทยก็ใส่ลงไปเลย แต่ฝรั่งเขาต้องเอาตักออกนะคะ นี่สมศรีก็มาหั่นเห็ดต่อ
Der skal flere penge på lønkontoen, før jordemødrene for alvor begynder at søge de ledige stillinger på.
หั่นเห็ดแล้วก็มาหั่นปลาต่อค่ะ ปลาสมศรีไม่ได้เอาใส่ในหม้อนะ สมศรีจะเอาเข้าตู้อบให้มันสุก สมศรีจะสตีมคือว่าอย่างต้ม ต้มในตู้เตาอบอะ สมศรีต้มในเตาอบนะให้มันสุก สมศรีก็จะเอาไปใส่ถ้วยกำเดียว เพราะสมศรีจะไม่เอาใส่ในหม้อมันจะเละ สมศรีก็ตักใส่ถ้วย อันนี้สมศรีกับมันเนี่ยผักกะหล่ำหัวน้อย เป็นสลัดแถม มันอย่างหลายอย่างเนาะ มันเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์ มือต้องเร็ว โอ้ หัวหมุนหมดวันนี้ <laughs> พอเถอะ อธิบายตัน ถ้ามีเครื่องทุ่นแรงนี่ถ้าจำไหว หน้าบุญบ้านฝรั่งมันมีเครื่องทุ่นแรงค่ะ เราก็ต้องไปนั่งหั่นผักให้น้ำมันก็เร็วอยู่ มันเร็วญ้อนเพราะว่ามีเครื่องทุ่นแรง <laughs> ถ้ามีเครื่องทุ่นแรงตายแน่ๆ อันนี้กะหล่ำที่สมศรีหั่นตะกี้น่ะที่สมศรีเอาควันมันออกเลย กลับมาฟอดหม้อต้มยำกำตอนนี้ก็มาปรุงรสไว้ สมศรีก็จะมาใส่รสดีไว้ ใส่รสดีไว้ก่อน พอต้มตะกี้สมศรีต้มอันอย่างก็ได้หอมใหญ่กับมะเขือเทศไปแล้วจ้ะก็ นี่สมศรีสมศรีก็ใส่เกลือใส่รสดีไปหน่อย ปรุงไว้ สมศรีจะใส่เห็ดไปเลย เพราะมันสิบโมงแล้ว สิบโมงปลายแล้วไงสิบเอ็ดโมงครึ่งต้องพร้อมทุกอย่างไงกับข้าวอ่ะ สมศรีก็ใส่เห็ด สมศรีก็ใส่เห็ดไว้ ปรุงรสไว้ พริกกับมีกำเดียวจะเอาพริกสดไปปั่นปั่นปั่น แล้วก็จะเอามาอะไรอย่างนี้ เอามา นี่สมศรีก็ใส่ครีมลงไปนะคะ ต้มยำ ใส่ครีม ให้น้ำมันข้น พริกกับมีสมศรี สมศรีจะเอาพริกสดไปปั่นปั่นปั่นเดี๋ยวจะเอามา อันนี้ เอามาทอดกับน้ำมันให้มัน คือต้มยำมันมีสีสัน <laughs> ปรับปรุงเอา อันนี้ก็ใส่น้ำหนาวนะคะ เพิ่มรสชาติเพราะเรามีมะขาม อันนี้พริกอันนั้นพริก สมศรีเอาพริกสดไปปั่นปั่นแล้วสมศรีก็เอามาทอดกับ น้ำมัน ให้มันมีสีสันให้มีรสชาติ จะใส่หมดกับกัวเผ็ด ใส่แค่นั้นแหละปอ จิ้มแล้ว โอเค ลำชูรสกับมี <laughs> ใส่รสดีของฝรั่งนะคะ แล้วก็ อ๋อลืมบอกไปครีมก็คือนมสดนะคะ เหมือนนมสดบ้านเฮาอ่ะ ฝรั่งเป็นใจครีมนั่นแหละ อันนี้ก็เสร็จแล้วสมศรีก็ใส่ถ้วยเลยเรียบร้อยนะคะ อันนี้สมศรีจะโซให้พอ อันนี้ก็คือปลาที่สมศรีอบนั่นแหละ สมศรีเอาปลาใส่ถ้วยก่อนแล้วก็เดี๋ยวสมศรีก็เอาน้ำซุปใส่ น้ำซุปต้มเห็ดตะกี้อะ สมศรีก็ใส่ สมศรีตักทีละสิบถ้วยไงมันก็ นี่คืออาหารทั้งหมดที่ทำวันนี้ อันนี้คือ สลัด มันเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์มันก็เลยเยอะอะเนาะ มันมีสองโต๊ะ อันนี้มันเป็นอาหารเย็น อันนี้มันเป็นของหวานด้วย แล้วสมศรีเอาต้ม เอาซุปไว้แหมโต๊ะหนึ่ง โต๊ะตั้งหน้าปุ่น มันมีสองโต๊ะนะ มีอาหารร้อนกับอาหารเย็น ฟอเตอะว่ามันหนักมันหนัก <laughs> ถ่ายวิวมาให้ฟอตัวโต๊ะกินข้าว ว่ามันกว้างหรือมันกว้าง
I didn't put salt in, did you? I do everything.
ตอนนี้สมศรีก็ได้เวลาจะกลับบ้านละ เก็บของทำความสะอาดนะคะ เฮ้ย เหนื่อยสุดๆวันเนี้ย <laughs> วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อ กดไลค์กดแชร์ เดี๋ยววันพุธสมศรีจะมาลงใหม่ <laughs> สมศรีจะเอามาให้ฟอใหม่ พรุ่งนี้จะทำแกงเขียวหวานนะคะ พรุ่งนี้มังสวิรัติพูดไป ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีค่ะ นอนหลับฝันดี